จะระเบิดแล้ว
ระเบิดอะไรอ่ะ
หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด
มันแค่ปุ้งปังเบา
ไปมา
เรียบร้อยครับ
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ แล้วทำไมไงทอ
หนูกลัวตาย
ชนเหรอ
ไม่คิดว่าทำให้พี่ดาวจะตาย
ไม่ได้ถ่ายไว้หาเนี่ย ได้ถ่ายไว้แล้วหา
หนูก็ต้องรักชีวิตสิพี่มันจะระเบิดแล้ว
เราไปจอดตรงปิ่มใช่ป่ะ
ใช้คำว่ากลัวตาย เมื่อกี้ถ้าล่วงไปแผะพร้อมกันนี่ เหลือง
พูดรู้เรื่องแล้ว เริ่มพูดรู้เรื่อง
เหลืองเต็มสตูเลยอ่ะ
ระเบิดเถิดเทิงแดนเซอร์ทะลวงไส้ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงทางช่อง Workpoint